รัชกาลที่ 9 ท่านไปสอนให้ว่าทำหน้าเป็นพื้นเรียน ทำตรงนี้ทำอะไรดีอะไรดี ที่เกิดมาไอ้ที่เกิดมาว่าพอเพียงนะคือของฐานนะ พวกเรา เสียใจเสียดาย ตายของ ผมก็แค่หลงเหมือนกัน แค่นั้นไม่ได้หลง ผม โลกตรงนี้ก็ยัง โลกแต่ผมกราบพระเจ้าอยู่หัวไม่ตรงนั้น ในห้องนี้ไม่มี ท่านสอนไว้อย่างว่า ใครเป็นครูใครเป็นคนดูแลเด็กๆท่านบอกว่า ให้สร้างคนดี ก่อนที่จะสร้างคนเก่ง ให้ไปช่วยกันสร้าง คนไทยให้เป็นคนดี ส่วนคนเก่งครับ ไว้สร้างทีหลัง นี่คือที่ท่านสอนไว้ คนดี ลุยเซเมต เป็น50-60 ล้านอาจจะเป็น คนดี เราต้องรักษาพวกนี้ไว้ให้ได้ คนที่ไม่ดีก็ค่อยๆค่อยๆทำให้เขาดี ถ้าไม่ดีก็ไปใส่ล้างเลย นี่คือสิ่งที่ผมได้รับมาจาก รัชกาลที่ 9เป็นสิ่งที่ เราลืมไม่ได้ว่า รัชกาลที่ 9ได้สร้างประเทศของเราให้รุ่งเรืองแค่ไหน โดยเฉพาะคนยากคนจน ซึ่งท่านเป็นห่วงมาก ชาวเขา ไม่สนใจว่าใส่เสื้อมารับเสด็จไม่ใส่เสื้อ ผมชอบรูปที่สุดรูปที่คุณยาย ถวายดอกบัวเห็นไหม แล้วคุณยายมาตั้งแต่9 โมงเช้า ไว้จะได้ถวายกะ3 โมงเย็น ไอ้ดอกบัวก็เหี่ยวหมดแล้ว ท่านก็บอกว่าเสียใจนะ ที่ทำให้รอ แต่ท่านก็ทรงรับ ดอกบัวเหี่ยวๆสามดอกนั้น ไปจริงๆ เราบรรยายความดีของท่าน วันหนึ่งก็ไม่หมด แต่ว่าผมว่าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับ คนไทย ก็ ขอให้ทุกคนเป็นคนดี ขอให้ทุกคน ทำบุญได้บุญได้กุศล แล้วก็ความดี ที่คุณทำ จะเป็นเครื่องปกป้อง คุณเอง สมเด็จเคยรับสั่งกับผมว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัวหรอก ตอนที่ผมเป็นนายก คนก็ด่าพนน อียิงมั่งอีอะไรมั่งนะ ท่านบอกว่า คุณเปรมไม่ต้องกลัว คุณเปรมทำความดีไว้เยอะ ไอ้ความดีเนี่ยมันจะปกป้องคุณเปรมเอง เป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องจริง อย่างน้อยที่สุดใจเราก็บาย ขอบใจทุกคนนะ ขอบใจในความรู้ ก็ฝาก แหล่เยาวชนเด็กๆกัน ให้เขาเกิดมา ทำความดีให้ได้ ขอบคุณ